ร้องกันใหญ่เลยเหรอ นี่ อันนี้หางก๊อตนี่ หางกุ้นจุนนี่ <laughs> อันนี้หางตรง อันนี้หางตรง ส่วนอันนี้ก็หางก๊อตนี่ นี่หางก๊อตนิดเดียวนี่ <laughs> แมวบ้าอะไรไม่มีหาง <laughs> แล้วตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้เนี่ย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อุ้ย มองไม่ออก นี่ <laughs> เมียว ขู่ดิ ขู่ดิ เมื่อกี้ได้ขู่เอา ขู่เอา แหม <laughs> คลอดกันอีกแล้ว ไอ้แมวเอ๋ย เอาดีเกิดดี นี่ นี่ <laughs> มันเขี้ยวมัน นี่ชื่อไอ้หางก๊อต นี่ชื่อไอ้หางก๊อต นี่ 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 หางมันก๊อตนิดเดียว <laughs> เอา ไป เข้าไปอยู่ในนู่น ไป ไป อ่ะ ไปอยู่กันเอง ไป เฮ้ย แล้วก็หมั่นมีลูกกันแต๊ เอ้า มูจะได้กับมันเนาะแม่เนาะ พี่น้องเนาะ โอ้ย ใครเลี้ยงแมว ใครเลี้ยงแมวก็บอกเนอะ อ่อนใจ บ้านก็รกพี่น้องจ๋า เดี๋ยวว่าจะแป๋งให้เปิ้นเช่าละ เพราะไว้มันก็ไม่ได้อยู่ แล้วก็อาหารแมวละไว้เนี่ย ฝากเปิ้นก็บ่ได้เนาะ แล้วก็ห้องส้วมเตแล้วครับพี่น้องจ๋า บ่เอาไว้ละ หญ้าอุกขนาดผ่อแล้ว โอ้ย อย่าว่าแต่หญ้าเลย บ้านก็รก ไม่ได้มาผ่อ ตามนั้น นี่บ้านวีเจเสือน้อย <laughs> หลังคารั่วไหมอ่ะ ดูก่อนดิ โอ้ย ไม่รั่ว อยู่ได้ โอเค ผ่าน นี่ครับพี่น้องจ๋า บ้านเสือน้อย นี่ โอ้โห ลำไยร่วงหมดแล้ว แก่หมดแล้ว ทุเรียนตายแล้ว และอีเหมียวนี่อีกตัวนึง โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย หานขนุนหน้าบ้าน เกี้ย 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 โอ้ นี่คู่ 700 ปลาย นี่ซื้อมาด้วยความบ้าของชีวิต นี่บ้านเสือน้อย พามาแอ่วบ้าน นี่ลูกสาว นี่ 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 ลูกสาวเสือน้อย นี่น้องเพียส <laughs> นี่ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เปื้อนท่านทำวันเกิดให้ครับพี่น้องจ๋า บ้านเสือน้อย ส่วนห้องนอนก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เปิดไฟให้ดูหน่อยนิดนึงนี่ โน่น โน่น สมัยไปสู้เสื้อแดงด้วยกันครับพี่น้องจ๋า เรายังรักกันอยู่ครับพี่น้องจ๋า บ่ละบ่ขว้าง นี่ครับ มีสองห้องนอน ก็คงจะให้เปิ้น เดี๋ยวมาแป๋งดีๆ ก็ให้เปิ้นเช่าอยู่ แม่จะได้โอนสตางค์ไปให้แม่ใจ๊ ข้าวครัวก็จะต้องเก็บกันละ ตาม นี่ลุงแมวนี่ผมยังฮักท่านอยู่นะ แต่ท่านให้อย่างมาอันก็บ่ฮู้บ่เข้าใจ ผมเข้าใจนะ เอ็นดู เอ็นดู แต่ว่า ผมบ่ฮู้จะอู้จะใด อ่ะ ตามนั้นครับพี่น้องจ๋า